ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ของคุณครูเด่นชัยนะครับ ในวันนี้เราจะเรียน ในหัวข้อ สังคมคืออะไร นะครับ ซึ่ง มี สิ่งที่จะวัดนักเรียนก็คือนักเรียน ต้องวิเคราะห์ความสำคัญของโครงสร้างทางสังคม การขัดเกลาทางสังคม และก็การเปลี่ยนแปลงทางสังคม นักเรียนสังเกตคำสามคำนี้ให้ดีครับ วิเคราะห์อะไรบ้าง วิเคราะห์โครงสร้างทางสังคม การขัดเกลาทางสังคม และก็การเปลี่ยนแปลงทางสังคม นะครับ คำว่าสังคมนักเรียนก็คงจะเคยได้ยินอยู่แล้ว และก็คงจะ เข้าใจความหมาย มาบ้างพอสมควร วันนี้จะทำความเข้าใจคำว่าสังคม ที่ มีการนิยามความหมายของมันเอาไว้อย่างชัดเจน แล้วก็เราก็จะได้เข้าใจคำว่าสังคมเนี่ย ในแง่มุมที่เพิ่มขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็ชัดเจนขึ้นกว่าเดิม ซึ่งบางที คำว่าเข้าใจ ว่าสังคมคืออะไร จากการที่ เคยรู้มา เคยได้ยินได้ฟังมา เราก็จะเข้าใจเฉพาะแต่ในบริบทของเราเอง หรือแง่มุมของเราเอง แต่ไม่เข้าใจแง่มุม ที่ทางสังคมที่กำหนดเอาไว้เนี่ย ไม่เข้าใจในแง่มุมนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนรู้ คำว่าสังคมคืออะไร ในแง่มุมอื่น หรือบางที เราจะสามารถอธิบายคำว่าสังคมเนี่ย ได้ กว้างขวางขึ้นได้ดีขึ้น ว่าสังคมนี้มันคืออะไรนะ เข้าใจภาพ เขาเรียกว่า ภาพรวมภาพย่อย นะของสังคมได้ดีขึ้น ได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ถ้าเราเรียนรู้ ตรงนี้จะได้ประโยชน์อะไร ถ้าเรามาเรียนรู้การวิเคราะห์โครงสร้างความสำคัญของโครงสร้างทางสังคม การขัดเกลาทางสังคม และก็การเปลี่ยนแปลงทางสังคมเนี่ย มันจะได้ประโยชน์อะไร ประโยชน์ที่นักเรียนจะได้ก็คือ นักเรียนจะเห็นความสำคัญของโครงสร้าง ทางสังคม ของไทยนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่าง ปกติสุข อันนี้ก็คือประโยชน์ ที่เราจะได้รับ เอาละครับนักเรียนเตรียม สมุดปากกา ขึ้นมานะครับ เพื่อเตรียมที่จะ จด หรือทำกิจกรรม ตามที่คุณครูบอกนะครับ ก่อนอื่นเลย คุณครูมี คำถามที่อยากจะถามนักเรียนนะครับ คำถามก็ อยากจะ ถามอย่างนี้ว่า โครงสร้างของบ้าน ประกอบด้วย พวกเสาคานหลังคาประตูหน้าต่าง นะ แล้วก็อื่นๆจิปาถะนะนี่คือ รวมกันแล้วก็กลายเป็นบ้านมันจะมีโครงสร้างของมัน สิ่งเหล่านี้ก็มีความจำเป็นต่อความเป็นบ้านทั้งหมด จาก สิ่งที่ครูบอกเนี่ย นักเรียนคิดว่าสังคม จำเป็นต้องมีโครงสร้างหรือไม่ และโครงสร้างของสังคมประกอบด้วยอะไรบ้าง สังคมจำเป็นต้องมีโครงสร้างไหม แล้วก็นักเรียนคิดว่าสังคมเนี่ย ต้องมีโครงสร้างอะไรบ้าง ให้เวลานักเรียนได้ ไตร่ตรองแล้วก็ลองเขียน ออกมาดูนะครับ ตีกรอบใน สมุดบันทึกของนักเรียนนะครับ แล้วก็เขียนว่า ความสำคัญของ โครงสร้างทางสังคม ขออภัย ความจำเป็น ที่ต้องมีโครงสร้าง ทางสังคม และโครงสร้างทางสังคมประกอบด้วย นักเรียนก็เขียนไป เอาเท่าที่คิดได้นะครับ ให้เวลานักเรียนคิด ก่อนที่เราจะ เข้าสู่รายละเอียด เนื้อหา ขอสำรวจนิดนึงว่านักเรียน มีความคิดยังไงบ้าง นะครับ มีความคิด มีอะไรที่สามารถที่จะ บอกออกมาได้บ้าง ตรงนี้คือสิ่งที่อยากจะให้นักเรียนทำ ให้นักเรียนคิดก่อน ครับ ตอนนี้ก็นักเรียนคงจะเขียนไปได้ พอสมควร นะครับ คุณครูจะยังไม่ บอกว่ามันถูกหรือมันผิดนะครับ มันไม่มีถูกหรือไม่มีผิด ใดๆทั้งสิ้น ก็ให้แค่เราประมวลความคิดของเราออกมา เป็นความคิดของนักเรียนเองนะฮะ ย่อมไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้ว่า โครงสร้างทางสังคมที่ ผู้รู้ทั้งหลายได้ประมวลเอาไว้ ได้บอกเอาไว้ มันมีอะไรบ้าง และมันจะสำคัญ ไหม สำคัญอย่างที่เขาว่าไหม เราจะเห็นอย่างที่ท่าน ผู้รู้ทั้งหลายเขาประมวลเอาไว้ไหม เราก็ลองมา เรียนรู้แล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคม เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์ จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนอื่น มีการติดต่อระหว่างกัน แล้วก็ไม่สามารถดำรงชีวิตด้วยตัวคนเดียวได้ ดังนั้นจึงเกิดสังคมขึ้นมา ข้อความเนี้ย ข้อเท็จจริงเนี้ยนักเรียนเชื่อไหม เพราะเราไม่สามารถที่จะอยู่ตัวคนเดียวได้ เราต้อง อยู่ร่วมกันกับคนอื่น นักเรียนเห็นด้วยไหม และมีโอกาสไหมที่เราจะ อยู่ตัวคนเดียว โดยไม่ต้อง พึ่งพาอาศัยผู้อื่น ไม่ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่น มีไหม นักเรียนก็ ลองคิดดูนะครับ ทีนี้การที่มนุษย์เนี่ยมาอยู่ร่วมกันนะก็เพื่อที่จะสนองความต้องการ เป็นความต้องการบางอย่าง ที่มีความต้องการร่วมกัน นะ คือความต้องการอะไรบ้าง ความต้องการทางชีวภาพ ความต้องการทาง ด้านกายภาพ และก็ความต้องการทางด้านสังคม ความต้องการเหล่านี้ 3 ความต้องการเป็น ความต้องการที่จะ บรรลุได้ โดยการที่มนุษย์ ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคม แล้วก็พึ่งพาอาศัยกัน รวมทั้งประพฤติปฏิบัติตามบทบาทและก็หน้าที่ซึ่งตนดำรงอยู่ในสังคมนั้น หากสมาชิกปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของระบบความสัมพันธ์ในสังคมมากเพียงใด ย่อมได้รับสิ่งซึ่งจะสนองความต้องการในการดำรงชีวิตได้มากเพียงนั้น นะ เพราะฉะนั้น ความต้องการทางด้านชีวภาพทางด้านกายภาพทางด้านสังคมเนี่ย สำเร็จได้เพราะว่า อยู่ร่วมกันแล้วก็ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ทุกคนทำตามบทบาทและหน้าที่ ซึ่งตนเอง ดำรงตนอยู่ในสังคมนั้นๆ อันนี้จึงจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ ความต้องการมันบรรลุผลได้ นะ มันสำเร็จได้ กลับคืนไปสู่คำถามแรกที่คุณครูถามนักเรียนเอาไว้ นะ ที่คุณครูได้ถามไว้ว่า เกี่ยวกับอะไรนะ โครงสร้าง ของบ้านใช่ไหม แล้วก็ครูถามตอบไปว่า โครงสร้างทางสังคม นะ มีความจำเป็น ไหม แล้วก็ มันมีอะไรบ้าง เราพอจะรู้จักอะไรบ้างที่ให้นักเรียนคิดนะ อันนี้ก็ โดยเปรียบเทียบกับ โครงสร้างของบ้านหรือสิ่งก่อสร้างต่างๆ มันจะมีรากฐานมีคานมีเสามีหลังคา นะ แน่นอนว่าสังคมมนุษย์ นะมันก็จะต้องมีโครงสร้างทางสังคม ซึ่งแต่ละสังคมจะมีรายละเอียดปลีกย่อยของโครงสร้างเหล่านี้ต่างกันออกไป สังคมไทยก็อย่างหนึ่ง นะ สังคมตะวันตกก็อย่างหนึ่ง นะ สังคมตะวันออกมันก็อย่างหนึ่ง ปลีกย่อยไม่เหมือนกัน แต่ มันจะต้องมีสิ่งที่ คล้ายๆกันอยู่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะที่ร่วมกัน เหมือนกัน โครงสร้างทางสังคม มันมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นไปดูลักษณะของโครงสร้างก่อน ลักษณะของโครงสร้างทางสังคม มันจะมีลักษณะสำคัญอยู่ 4 อย่าง อย่างแรกคือ มีการรวมกลุ่มของคนในสังคม ถ้ามีการรวมกลุ่มกันเนี่ยแสดงว่า เนี่ยมีโครงสร้างแล้ว 2 มีแนวทางในการปฏิบัติอย่างเหมาะสม นะหรือว่า คำว่าแนวทางในการปฏิบัติเนี่ย มันก็คือพวก กฎเกณฑ์ระเบียบแบบแผน ขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรพวกนี้คือกฎเกณฑ์ที่ ใช้ในการปฏิบัติกฎเกณฑ์ในการปฏิบัตินะที่มีความเหมาะสม อย่างที่3มีจุดมุ่งหมายในการปฏิบัติกิจกรรม ก็คือ กิจกรรมต่างๆที่ เราได้ กระทำขึ้น มีความเหมาะสมนะที่จะนำมาใช้กับสังคมนั้นๆ สังคมเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างและมีจุดมุ่งหมายอะไร มันจะมีคำถามว่าทำไมถึงมี ประเพณีสงกรานต์ นะ ทำไมถึงมี ฮีต12คลอง14พวกเนี้ย เขาทำไมนี่คือถามถึงจุดมุ่งหมายของมัน มันมีความสำคัญยังไง มันมีวัตถุประสงค์อะไรจุดมุ่งหมายยังไง อันนี้คือ ถ้ามีจุดมุ่งหมายในการกระทำ ในการปฏิบัติกิจกรรม ในสังคมเนี่ย อันนั้นก็เริ่มเป็นลักษณะโครงสร้างทางสังคม นะ อย่างสุดท้ายอันที่4คือมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้ อะไรเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง นะ โครงสร้างทางสังคม ลักษณะของโครงสร้างทางสังคมจะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าจะเพิ่มขึ้น หรือว่าลดลง นะเช่นจำนวนคน นะ อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง จากการเคลื่อนย้าย ของประชากรในสังคมนะหรือรูปแบบความสัมพันธ์ของบุคคลภายในสังคมอาจมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานภาพที่ปรับเปลี่ยนไป หรือแม้แต่สภาพแวดล้อมต่างๆภายในสังคม อันนี้คือความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง โครงสร้างทางสังคมก็จะ อันนี้ก็คือสิ่งที่บ่งบอกว่า เป็นลักษณะของโครงสร้างทางสังคม ถ้ามีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้แปลว่า มีโครงสร้างทางสังคมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นลักษณะของโครงสร้างทางสังคมมี4ลักษณะนี้ นักเรียนก็ไปสังเกตดู ว่าสังคมเราเนี่ย มีลักษณะ อย่างนี้ไหม มีลักษณะ4ข้อนี้ไหม มีคืออย่างไร เอาสังคมแคบที่สุดคืออะไร เอาอย่างนี้คำว่าแคบที่สุดมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นสังคมที่เล็กที่สุด หน่วยที่เล็กที่สุดของสังคม นะ ก็คือครอบครัว นักเรียนก็ไปสังเกตดูสิ ลักษณะโครงสร้างของครอบครัว ของสังคมครอบครัวเนี่ย มี4ลักษณะนี้ไหม มีการรวมกลุ่มของคนในสังคมไหม พ่อแม่ลูกแน่นอนมารวมตัวกัน นะ มีแนวทางในการปฏิบัติอย่างเหมาะสม พ่อทำอันนี้ ลูกให้ทำอันนี้ แม่ทำอันนี้ นะ แม่ทำกับข้าว พ่อก็ไปทำไร่ เป็นคนไปไถนา ขับรถไถ เวลา ไฟดับ มีปัญหาเรื่องไฟฟ้าพ่อเป็นคนซ่อม แม่ก็ไม่ทำอะไร เวลาเลี้ยงลูก ให้นม แม่เป็นคนให้ เห็นไหมฮะ มีการแนวทางในการปฏิบัติอย่างเหมาะสม มีจุดมุ่งหมายในการทำกิจกรรมนะ มีลูกไปทำไม มีครอบครัวแต่งงานทำไม อยู่ร่วมกันทำไม มีจุดมุ่งหมายหมดในกิจกรรมเหล่านี้ มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้ มีการย้ายเข้า มีการย้ายออก มีการเพิ่มขึ้นลดลงนะของประชากร หรือ แม้แต่ ปรับเปลี่ยนสถานภาพไป สิ่งแวดล้อม ภายในบ้านเปลี่ยน สิ่งแวดล้อมของครอบครัวเปลี่ยน อย่างนี้เป็นต้น มันก็ เขาเรียกว่าเข้าองค์ประกอบ ลักษณะโครงสร้างทางสังคม